พยายามติดให้ แนบชิดโคนขนตาที่สุด สามารถใช้ด้ามพู่กันนะคะ กดเบาๆให้แนบ สำหรับขนตาปลอมมีเทคนิคง่ายๆเวลาจะติดนะคะ ให้ใช้วิธี คลี่แล้วก็ม้วนให้ แกนของขนตาปลอมเนี่ยอ่อนตัว เพื่อให้โค้งเข้ากับรูปตา พยายามเขียนอายไลเนอร์ให้ทับขอบกาว แล้วก็ขอบขนตาปลอมนะคะ เขียนให้แนบที่สุด ให้ใช้อายไลเนอร์เขียนเชื่อมแนวให้กลืนกัน ฝั่งนี้ใช่ปะ ขนตาเท่านั้นนะคะที่ช่วยชีวิตได้ ขนตา เสร็จแล้วเราเพิ่มลูกเล่นบริเวณหัวตานิดนึง ให้ดูเป็นสาวเกาหลี ใช้อายแชโดว์โทนสีอ่อนหรือสีทอง เติมบริเวณหัวตานะคะ แต่ถ้าเจ้าสาวตาห่างอยู่แล้วไม่ควรเติมอย่างยิ่ง เพราะจะยิ่งดูห่าง เสร็จแล้วก็มาถึงการแต่งคิ้ว สำหรับคิ้วมีหลักง่ายๆ ก็คือหัวคิ้ว อ่อนกว่าหาง แล้วก็ขนาดของหัวคิ้วก็ใหญ่กว่าหางคิ้ว คือไล่จากใหญ่มาหาเล็ก แล้วก็ จุดสูงสุดหรือจุดหักของคิ้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณปลายตาดำ ส่วนความยาวของคิ้ววัดได้โดยวัดจากปีกจมูกมาที่ปลายหางตาเป็นมุม สี่สิบห้า องศานะคะ แล้วก็สีของคิ้วอ่อนกว่าสีผม เพราะฉะนั้นถ้าเจอเจ้าสาวที่ทำสีผมนะคะ ให้เบรกสีคิ้วให้อ่อนลงด้วย Eyebrow Mascara ซึ่งทำให้สีของคิ้วดูอ่อน แล้วก็น่าจะดูซอฟต์ลงด้วย วิธีการเขียนคิ้ว สามารถใช้ได้ทั้ง อายแชโดว์ เค้กไลเนอร์ แล้วก็ดินสอ ถ้าใช้ดินสอให้เลือกดินสอที่มีสีอ่อนกว่าสีผมนะคะ เราใช้อายแชโดว์สีอ่อน เริ่มจากหัวคิ้ว แล้วก็ใช้สีอายแชโดว์ที่เข้มขึ้น โดยเริ่มสีเข้มที่กึ่งกลางตาดำ ค่อยๆไล่สีให้กลมกลืนกัน ในกรณีที่เจ้าสาวคิ้วตก ให้กันหางคิ้วออกแล้วก็เขียนคิ้วใหม่นะคะ เป็นการยกหางคิ้วขึ้น ทำให้คิ้วดูไม่ตก เสร็จแล้วใช้ Eyebrow Mascara ปัดเซตขนคิ้วให้ได้รูป แล้วก็ให้สีของคิ้วดูอ่อนลงด้วยในกรณีที่เจ้าสาวไม่ได้กันคิ้วนะคะ ให้กันคิ้วให้เรียบร้อยก่อน เพราะว่าการกันคิ้วจะช่วยเปิดพื้นที่บริเวณตา จะได้มีพื้นที่ในการแต่งตาเพิ่มขึ้น แล้วก็น่าจะดูไม่รก สำหรับแก้ม เราสามารถเพิ่มสีโทนชมพู เพื่อให้ผิวดูระเรื่อเหมือนมีเลือดฝาดอีกครั้งหนึ่งด้วยบลัชออนแบบฝุ่น โทนสีชมพูจะให้ความรู้สึกที่ดูสดชื่น สดใสเหมือนอยู่ในวัยแรกแย้มเสร็จแล้วใช้แป้ง two way สีอ่อนนะคะ ลายเบาๆ ให้สีของบลัชออนดูกลมกลืนกันขั้นตอนต่อไปก็มาถึงการทาปาก สำหรับการทาปากมีเทคนิคง่ายๆ คือเราจะใช้ลิปสติกสีที่เป็นสีเข้ม เขียนขอบปากให้ได้รูปเพื่อเป็นการแก้ไขรูปปากให้เจ้าสาว ถ้าในกรณีที่เจ้าสาวมีมุมปากค่อนข้างเล็กและแคบ ให้เราเขียนขอบปากนะคะ เพิ่มขึ้นมาจากขอบปากจริงนิดหน่อย เพื่อเวลายิ้มจะได้ไม่เป็นโจ๊กเกอร์ เสร็จแล้วเราเราใช้ลิปสติกสีอ่อนในโทนเดียวกันนะคะ เติมเต็มให้ทั่วริมฝีปาก โดยให้สีของลิปสติกกลมกลืนกับสีขอบปากสำหรับเจ้าสาวที่มีปากบวมบานหนาห้อยและย้อย ควรงดลิปสติกที่มีกลอส หรือลิปสติกที่มีมุกทั้งหลายนะคะ แต่ถ้าเจ้าสาวมีปากเล็ก ให้ใช้ลิปสติกที่มีมุกหรือกลอสได้เพื่อให้ปากดูอวบอิ่มขึ้น แล้วก็เราสามารถเขียนขอบปากให้ดูใหญ่ขึ้นได้แต่ให้ดูขนาดของเดิมด้วยคือให้ดูใกล้เคียงกัน เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมีการเตรียมผิวสำหรับเจ้าสาว เราจะมีครีมรองพื้นสำหรับทาตัวนะคะ ทาเพื่อให้ผิวที่หน้ากับตัวเป็นสีเดียวกัน แล้วก็ดูกลมกลืนกันเวลาถ่ายรูปจะได้ไม่หลอก เดี๋ยวเราจะมีเจ้าหน้าที่แผนกบอดี้นะคะ ก่อนที่เราจะลงรองพื้นที่ตัวเราก็จะมีการใช้มอยเจอไรเซอร์หรือโลชั่นที่ทาตัวนะคะ ทาให้ทั่วก่อน เสร็จแล้วก็ใช้ Body Foundation หรือรองพื้นสำหรับทาตัว ทาให้ทั่วให้ผิวดูสม่ำเสมอแล้วก็กลมกลืนกัน ปัญหาที่พบส่วนมากก็คือเจ้าสาว ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็แขนดำกว่าหน้า เพราะว่าแจกการ์ดด้วยมอเตอร์ไซค์สำหรับช่างแต่งหน้าถ้าจะแนะนำเจ้าสาวก็คือให้เจ้าสาวมีการเข้าคอร์สเรื่องของผิวตัว ขัดตัวนวดตัวนวดนวดหน้าขัดผิวเพื่อเตรียมตัวเป็นเจ้าสาวแล้วก็จะง่ายในการแต่งหน้า เมื่อใช้ Body Foundation แล้วก็ให้ใช้แป้งฝุ่นนะคะ อาจจะเลือกแป้งฝุ่นที่มีประกายมุก เพื่อความผุดผ่องแล้วก็เวลาโดนแสงไฟจะมีสะท้อนแสงให้ดูผิวเป็นมันเงาสวยงามนะคะ ก็พร้อมแล้วนะคะที่จะเป็นเจ้าสาว ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเทคนิคหรือวิธีการแต่งหน้าเจ้าสาว ซึ่งจริงๆแล้วการแต่งหน้าทุกประเภทไม่มีอะไรยากถ้าเรามีความตั้งใจจริงแล้วก็พยายามฝึกฝน การแต่งหน้าที่ดีก็คือ ต้องเกิดจากการฝึกฝนให้เกิดความชำนาญ ถ้าท่านต้องการ เรียนเป็นช่างแต่งหน้ามืออาชีพนะคะ สามารถมาเข้าคอร์สที่โรงเรียนสอนศิลปะการแต่งหน้า MTI ได้ ซึ่งตอนนี้ก็มีคอร์สพิเศษคือ Economy Course ราคาเพียง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น แล้วก็แถมชุดแปรง สิบห้า ชิ้นฟรี หนึ่ง ชุดด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ผู้หญิง MTI ในหน้าฝนนะคะ ก็ดูสดสวยสดใส in trend แล้วก็ดูชุ่มฉ่ำ วันนี้มี makeup เทรนด์ใหม่สดใส in trend นะคะ สามแบบ สามสไตล์ มาดูกันเลยว่าเทรนด์อะไรบ้างที่กำลังมาแรง จะมีโทนน้ำตาลซึ่งเป็นสี earth tone ใช้ได้อยู่แล้วกับชีวิตประจำวันสำหรับคนที่ต้องการความคลาสสิกที่ดูง่ายๆ ดูสวยเรียบโก้ สีน้ำตาลใช้ได้ตลอดค่ะสำหรับเทรนด์สีเขียวเนี่ยจะค่อนข้างเป็นแฟชั่นนิดนึง เพราะว่าเป็นสีที่กำลัง in trend สามารถเน้นให้ดูโฉบเฉี่ยว แล้วก็ดูดูแปลกตาไปได้ มีโทนสีม่วงชมพูสำหรับคนที่ต้องการความหวานนะคะสำหรับสีของเมคอัพที่เราเลือกมาในแต่ละเซตเราสามารถจับคู่ให้ดูกลมกลืนและสามารถใช้ด้วยกันได้ มีทั้งสีอ่อนสีเข้มอยู่ในโทนเดียวกัน ซึ่งเราสามารถนำมาปรับใช้แล้วก็ผสมสีได้อย่างสนุกสนานทีเดียวค่ะ สำหรับผู้หญิง MTI ในช่วงหน้าฝนก็จะดูสวยสดใสชุ่มฉ่ำมีชีวิตชีวา และสิ่งที่ต้องไม่ลืมก็คือเครื่องสำอางกันน้ำไม่ว่าคุณจะโดนน้ำฝนหรือโดนน้ำอะไรก็แล้วแต่ขอให้คุณสนุกสวยสดใสชุ่มฉ่ำในฤดูฝนนะคะ